สวัสดีครับท่านผู้ชมสรุปข่าวประจำสัปดาห์นะฮะวันนี้แบ่งเป็นตามแบรนด์เลยก็ว่าได้นะฮะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยฮะ เริ่มกันที่ Xiaomi Mi4 ครับหลังจากที่เปิดตัวไปไม่นานครับก็มีข่าวนู้นข่าวนี้ตามมาเป็นกระแสเรื่อยๆใช่ไหมฮะล่าสุดก็มีภาพเครื่องภายในครับของเจ้า Xiaomi Mi4 ตัวนี้แหละฮะมาให้ชมกันนะฮะเป็นจากทางประเทศจีนเลยนะฮะได้มีการชำแหละเครื่อง Xiaomi Mi4 ออกมาครับก็ลองมาดูกันครับว่าภายในมีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนอย่างที่คาดกันไว้ครับสำหรับล็อตแรกของ Xiaomi Mi4 ครับขายหมดภายใน 37 วินาที แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ได้มีการเปิดเผยถึงจำนวนเครื่องที่จำหน่ายนะโดยเครื่องที่จำหน่ายในรอบนี้ครับจะเป็นรุ่นที่รองรับ WCDMA ส่วนรุ่นที่รองรับ CDMA หรือ FDD LTE นั้นก็รอกันต่อไปนะอีกไม่นานเกินรอครับโดยจุดเด่นของ Xiaomi Mi4 ครับสเปคก็คงเป็น Snapdragon 801 นะครับความเร็วสูงสุดถึง 2.5 GHz แรม 3 GB หน้าจอ IPS 5 นิ้วความละเอียดแบบ Full HD รอมมีให้เลือกทั้ง 16 และ 64 GB เลยนะ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ส่วนแบตเตอรี่ก็มาถึง 3,080 มิลลิแอมป์ส่วนราคาก็แค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับว่าล็อตต่อไปจะมาเมื่อไหร่และส่งขายนอกประเทศหรือไม่ฮะ ปิดท้ายกันที่ความสำเร็จของ Xiaomi ฮะ ก้าวเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนอันดับ 5 ของโลกนะฮะ โดยจากแหล่งข่าวครับ พบว่า Xiaomi นั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้ส่งสมาร์ทโฟนที่มากกว่า LG อยู่เล็กน้อยนะฮะ และก็ไม่ห่างกับ Lenovo เท่าไหร่นัก โดยมีส่วนแบ่ง 5.1% จากทั้งหมดนะฮะ มากกว่าปีที่แล้วถึง 1.8% ถ้าเทียบกับอายุของบริษัทเพียง 4 ปีครับ Xiaomi ถือว่ามีกลยุทธ์ในการวางการตลาดอย่างดีมากนะครับโดยใช้ช่องทางประชาสัมพันธ์เพียงโซเชียลเน็ตเวิร์ก และนำเงินดังกล่าวครับไปใช้ลดราคาของสินค้าแทน แต่อย่างไรก็ตามครับความท้าทายของ Xiaomi คงอยู่ที่การขยายแบรนด์ออกไปในประเทศอื่นๆครับเพราะว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จัก Xiaomi กันมากนักนะแต่ที่แน่ๆครับคนไทยเริ่มรู้จักกันแน่นอนกับสเปคแรงราคาถูกอย่างนี้ฮะแล้วรอพบกันใหม่ part หน้านะฮะว่าจะเป็นเรื่องราวของแบรนด์ใดสวัสดีครับ